เอาครับนี่เกมแก้ครับผม อาจารย์แฟ้มกับ อาร์มอารามหลวงครับ
เข้าโต๊ะ80เฮ้ยมันโต๊ะด้วย
เกมแก้ครับเกมแก้ครับ
เดี๋ยวต้องยอมรับเสียตรงนี้ให้ได้
เอาแล้วบอกครับเอาแล้วบอก
ใส่กันเลย 40 80แล้วเนี่ย นู่นไงนู่นไงกรรมการอยู่นู่น น้องจัดไปน้องไป
เริ่มเริ่ม เฮ้ย
ยกยก
หัวก็ได้
โอ้โหหัวได้ไงมองอยู่ เป่าให้น้องชายอยู่เป่าได้ไหมเป่าได้ไหมเป่าได้ไหม เป่าได้ไหม
เอามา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 
เฮ้ย ได้ โอ้ กูไปเป่าหัวน้องกูมาแล้วเมื่อกี้เนี่ยหัวปากคอรู้จักหัวปากคอไหม
เก็บลูกกันหนึ่ง
ยังไงก็เสีย เสีย เหลือ 20
เอาฝั่งนู้นฝั่งนู้นใครจะชนะครับแบบนี้
2-0เอง
แต่ต้องเมาไว้อ่ะ
ได้ครับเนี่ย
เนี่ยเหลี่ยมสนามเนี่ย
มาว่ะ เฮ้ย
แปดแต้มเอง
ยาว
โอ้ย
ไม่ได้เว้ยลง ลงเต็มเส้นเลย
โอ้ตอนนี้อาจารย์แฟ้มมาดีครับ
เฮ้ยทำไมแต้มไหลจังอาม
น้องบอกผมนะ
เล่นนี้อาจารย์แฟ้มมาดี
มานี่แล้ว
เฮ้ยพี่มองด้วยน้องกลัว จริงลึก
กดกดกด เฮ้ย เฮ้ย
จารักสี
เดินดาวอีก
ถ้ากูเขาจับมือมึงนี่เขาจะด่ากูไหม ไม่รู้เมื่อกี้มันชอบมากเลยสมองล้วนๆเลยเนี่ยแม่งหัวใส
เฮ้ยสองแล้วครับ
ฮะ
สองแล้ว
อะไรสอง
ใสนะ
ผมไม่ว่าเขาไม่เขาไม่ได้เจ้าดิ
เนี่ยมั่วไหมล่ะเสือบอกเสือทิ้งไปแล้วเอาไง
ดีครับดีครับ
โอ้ย18
เฮ้ยเอาถ้ายอมเสีย80บาท ไม่ยอมจะแบบนี้ไม่เกี่ยวกับนี้นะ
นี่แม่มาไงวะ
เฮ้ยตัดกำลังดีกว่า
อะไรทำอะไรเมื่อกี้เนี่ย มึงจะจัดการอาจารย์จะสอนอาจารย์เลยเหรอ
แกแพ้แล้วแกไม่เสียแก40-40
ทึม มายืนใกล้ๆดูดด้วย
อ้าวก็บอกแล้วหักสี่ไง ก็รู้อยู่
เฮ้ยอามาลำหลวงเว้ย
ไหน มึงรู้ไหมเนี่ย ถ้าน้องกูไม่ได้เตะวันนี้นะไม่ได้แกล้งมึงนะ ไม่พรุ่งนี้มีวูบกูจะโทรหาใครมาบ้างเนี่ยโอ๊ยไม่ไหวแล้ว เนี่ยได้ กูน่าได้อยู่ สวยน้อง
ตอนแก
ถ้าเอาตรงนั้นขอบลงรับไม่ได้นะเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อไม่มงเนี่ย
สวยน้องเฮ้ยเบิร์กวันเฮ้ยมีเบิร์กวันเฮ้ย บอกคนบางใจคือเราตั้งแต่แรกแล้วเชื่อกูเนี่ย ใครจะไปแย่งมึงปล่อยอะไรจะไปแย่งมึง ใครจะไปแย่งมึงจะปล่อยทำไมใครไปแย่งมึง บ้าเปล่าปล่อย
ปั่นกันสนาม
ปั่นอะไรอ่ะ สวยน้อง เบิร์กวันเบิร์กวันนั่นแหละนั่นแหละ เหมือนเขียนไว้เลยเหมือนเขียนไว้เหมือนโน้ตไว้อ่ะ
เลย
เหมือนโน้ตไว้อย่างนี้เนี่ย
มึงไม่เห็นเซตแรกไอ้ก๊อฟโอ้โหหนักเลย
อะไรอ่ะ
โอ้
เซตแรกนี่เตะไม่ได้เลย
2-2
โอ้โหประสาทเสีย
เมื่อกี้เขาอ่อยเขาบอกแล้วเขาอ่อย เฮ้ย อะไรเฮ้ยถ้าเป็นคนนั้นทันปะ
3-2
โอ้ยเหี้ย เดินมาตดออกกล้องก็ได้
เอาไม่ตดออกกล้องมาเลย
เออ
เฮ้ย เอ้าอุ้ยตะกร้อไปไหน
ดูดิ
กูละหาตะกร้อไม่เห็นทางเลย
แคม อ้าว
นึกว่าอาจารย์เสกตะกร้อหาย
ที่เดียวอ่ะไม่ได้
อาจารย์เขาทำอย่างนี้
ออกมาออกมาออกมาเกมไม่ได้รีบจบนะโอ้โห
หน่อย
เอามาเอามาเอามา
มาลักมา ลักมาลัก
สวยน้องสวย
หลังไปดิ
หลังไป
ปัดมาปัดมา
เฮ้ยปาดมา
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ ฮะ
3-4 โอ้ย 3-4 เอง
เฮ้ยอาม ทำอยู่ได้สอง
เลยเปล่า
อาจารย์เลิกเก่งอ่ะ 2-15เลย
เลิกเก่งง่ายตั้งนานแล้ว
ได้อยู่14สีน้ำตา
อะไรอ่ะ
เล่นแล้ว
ผ่อนคลายผ่อนคลาย
ไปไป เฮ้ยขาดเยอะว่ะ เน็ตเป็นไรวะเน็ตอ่ะ
64
อาจารย์มีเสียงอ่ะอาจารย์บอก
มันทำอะไรน้องชายผม ไม่ได้ทำนะ งอนไหมไม่งอนนะ โอเคโอเคอย่าไม่ตึงนะอย่าไม่ตึง
การแก้ว ถูกแก้วเหล้า
ผมเห็นดีนะ ถ้ามีคนมาง้อดีนะเมื่อกี้เนี่ย
ยกไป
ลากมาลากมา ลากมา ลากมา การต้องม้วนแล้วนะ
จบนะครับเซตนี้อาจารย์แฟ้มสวนผักเป็นฝ่ายชนะนะครับผม
โอ้เบาสอง